เดี๋ยวเราก็จะเริ่มแล้วมันเดี๋ยวขอเริ่มเปิดเลยเนาะจะได้เอาไปลงบ้านแดงได้ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ Our last conversation รายที่เท่าไหร่ละรายที่3หรือ4ก็ไม่รู้นะครับ ไม่เคยจำสักทีช่องนี้ มาเราจะมาเล่นต่อเลย โอเค คือเกมนี้ผมก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ว่าตัวละครมันชอบให้กูวิ่งไล่ตามหาเหลือเกินนะ feel วิ่งไล่แปะสถานที่ผีสิง แล้วเราก็เลื่อนรถอยู่ใช่ เท่ากับว่าเราต้องไปหาน้ำดื่มเจอแล้วครับ เจอน้ำดื่มจนได้ ดื่มน้ำเร็ว สวยครับ เราต้องไปตามหาเพื่อนใช่ไหม คือเกมนี้เสียดายอย่างคือมันไม่มี map ไม่มีอะไรเลยแบบว่า เอ้า นี่ไงมาถึงเลย มาแล้วไง ไว้เอาเรื่องไงก็มาทางนี้ก่อนเบาๆด้วยนะ มีอะไรจะให้ดู ต้องเบาๆ อุ้ยมันแอบอยู่หลังเสา ใครจะไปรู้วะ จะให้ผมดูอะไรครับ นี่ไงเพื่อนเจอกันแล้ว เรามีเรื่องที่ต้องคุยกันนะมิน อ้าว คุยอะไรกันนะ ฉันรู้ งั้นเหรอ ฉันคงไม่ต้องถามฉันมันคุยเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนแน่นอนครับ ผมมั่นใจ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับแวะมาพูดคุยกันได้นะ คือฉันขอโทษนะ ฉันไม่รู้ว่าทุกอย่างมันจะออกมาเป็นแบบนี้ ดูเศร้าเลย นี่คงเป็นเรื่องที่เธออยากจะรู้มากที่สุดนะ ว่าทำไมฉันถึงชวนเธอมาที่นี่ คือตอนแรกอ่ะ ฉันได้ลองถามเพื่อนอีกคนนึงดูว่า มันจะมีไหมนะสถานที่แบบนี้ ซึ่งเธอคนนั้นก็ไปถามคนต่อไปให้อีกที แล้วก็ได้ที่นี่มา อุตตะ สวัสดีคุณราชาการอะไรราชาการเบียว โอ้โหสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนอีกคนที่เธอมาถึงปันปันกันเหรอปันปันตัวละครตัวละสามนะครับ แต่ไม่เคยเห็นหน้าเขาเนาะ ใช่ แต่ปันปันไม่รู้เรื่องด้วยนะ ฉันแค่ถามเกี่ยวกับสถานที่เฉย อุตตะ สวัสดีคุณดาวเพชรด้วยนะครับ ปันปันไม่รู้อะไรเลยอ่ะ ไม่รู้อะไรด้วยเลยนะครับ ทั้งสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นนะครับ หรือแม้แต่สิ่งที่จะทำให้เราพูดต่อจากนี้มาทำอะไร อุ้ยเชี่ยแม่มึง เอาจิ้มทำไมอ่ะ นี่แหละคือสิ่งที่ทำตั้งแต่แรก เธอคงตกใจมากเลยใช่ไหมเฟิร์น กูก็ตกใจปังห่าขวบมึงเอ้ย แล้วกูจะเล่นตัวอะไรทีนี้ แต่ทุกอย่างมันกลับไม่เป็นไปตามที่ฉันคิดไว้อยู่ดี เจ้าคนถือขวานนั่นก็โผล่มา และแยกเธอกับฉันออกจากกัน และในท้ายที่สุดฉันก็ถูกเขาคอใช่ไหม ที่ชั้นบนตึกนี้ อ้าว มันไม่มีตัวตนอยู่ แล้วมันก็พาเพื่อนมันไปอยู่ด้วยนี่หว่า โอเค มันขาหายไปแล้วล่าสุด หลังจากนั้นฉันก็ตุยวนเวียนไปมานะครับ อยากรู้ว่าเธอเป็นยังไงบ้าง เธอที่ฉันได้เจอทุกครั้งนั้น คือเธอจริงๆ หรือเธอในความคิดของฉันกันแน่ ฉันวนเวียนอยู่ความ อะไรกลุ้มใจแบบนี้มาตลอดเลย ตายแล้ว คือกูเข้าใจแหละมึงเหงา มึงไม่ต้องพากูอยู่ด้วยก็ได้ สมัยนี้โซเชียลมีเยอะแยะ เอ้ยหรือสมัยในเกมมันไม่มีวะ เธอควรจะตุยด้วยน้ำมือฉันสิ และฉันจะได้ตุยตามเธอไป แล้วเราจะได้อยู่ด้วยกันแต่นี่มันคนละเรื่องกันเลยอ่ะ ฉันต้องกลับต้องอยู่คนเดียวอ่ะ เป็นผีไปไหนบ้างไม่รู้ ตายแล้ว มันเหมือนกับเรื่องอะไรวะ หนังเรื่องนึงครับ ที่ อิงจาก เศรษฐกิจต้มยำกุ้งนะครับแล้วก็โดดตึกอะไรนะสาบานโดดตึกกันนะครับ นั่นแหละ กูพูดได้ไหมวะ มีคนมากมายในที่นี้ที่จบชีวิตตัวเองเพราะความเครียดความสิ้นหวังหรือด้วยเหตุผลอะไรก็ตามรู้ไหมว่าทุกครั้งที่มีคนมามันไม่เคยมีความหวัง จะเป็นแบบเธอเกิดขึ้นในใจฉันเลยคนที่สุดยอดอย่างเธอเนี่ยไม่มีทางที่มันเป็น จะมาที่นี่เพื่อทำอะไรแบบนั้นแน่ๆเธอน่ะเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวและมีความมุ่งมั่นกับความต้องการของตัวเองเสมอไม่เหมือนกับฉันที่ใช้ชีวิตตามเส้นทางคนรอบข้างเห็นว่าดี <sighs> น่าเศร้านะครับเอ้ยเดี๋ยวนะอย่าบอกนะมึงมาจบตอนนี้ไม่ได้นะครับคือเข้าใจไหมว่า กูก็อัดอยู่ใช่ไหม แล้วถ้ามันจบเร็วอ่ะมันก็จะ แปลกๆไงขอร้องอย่าจบเร็วเลยขอให้ถึงชั่วโมงก่อนแล้วค่อยจบได้ไหมพอมารู้ตัวอีกทีในเส้นทางข้างหน้าของเราก็ต่างกันมากเลยเนอะมันทำให้ฉันเหงาเหงาจนกลัวว่า มันจะเกิดขึ้นเลยอ่ะอ๋อถึงว่าครับมัน กุ้มกังวลเรื่องนี้แล้วไปปรึกษาบันนี่นั่นแหละ ไม่รู้ว่าผ่านไปกี่ปีหลังจากที่ฉันตุยนะครับแต่ระหว่างนั้นก็มีคนหน้าใหม่มาที่นี่เรื่อยๆว่างๆฉันก็ลองจินตนาการดูว่าตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้างนะสบายดีไหม พบเจอความฝันที่เธอตามหาหรือยังและทำสำเร็จหรือเปล่าเธอคงกระโดดดีใจไปทั่วห้องแน่ๆเลยถ้ามันเกิดขึ้นจริงมึงมาดับฝันกูซะงั้น ทุกครั้งที่ฉันจินตนาการถึงภาพเหล่านั้นมันก็อดมีความสุขไปด้วยไม่ได้เลยนะไอพวกเด็กมีปม <laughs> แล้วพอย้อนกลับมาดูสิ่งที่ฉันทำกับเธอในวันนั้นก็ทำให้ฉันคิดได้ว่ามันเป็นเรื่องเห็นแก่ตัวชัดๆเลยดีใจนะที่ฉันทำมันไม่สำเร็จ แต่จากที่ดูเธอในตอนนี้แล้วมันแปลว่าเธอเองก็ อ้าว นี่เลย <laughs> transform นะครับตอนนี้ใช่อย่างที่เธอคิดเลยฉันเองก็ไม่รอดเหมือนกัน อ้าวฉันขอโทษ ไม่มิ้นฟังที่ฉันพูดก่อนก่อนจะขอโทษ เธอคงจะเกลียดฉันมากเลยสินะตลอดมาแต่ก็สมควรแล้วไม่มิ้นคือมึงฟังกูหน่อยสิมึงอย่าเพิ่งแทรก ฉันขอโทษฉันขอโทษจริงๆขอโทษที่ทำให้เธอต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ขอโทษที่เธอต้องมาพบกับคนอย่างฉัน คือมึงไม่ฟังกูอ่ะเฮ้ย ฟังกันบ้างสินี่ไงก่อนเลย โรแมนติกดีครับ ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอมีอะไรแปลกๆฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอมีนิสัยที่เป็นเอกลักษณ์และฉันรู้ก็ ขออภัยนะครับลิ้นพันและฉันก็รู้อยู่แล้วว่าที่เธอพาฉันมาที่นี่เพราะมีอะไรบางอย่างมากกว่าการเดินเล่น รู้อยู่แล้วโกหกถ้ารู้อยู่แล้วทำไมถึงยังเป็นเพื่อนกันต่อล่ะ แล้วทำไมต้องเลิกกันเป็นเพื่อนกันด้วยอ่ะฉันไม่คิดจะตัดเพื่อนเพราะเรื่องแค่นี้หรอกนะ และมันก็เป็นหน้าที่ของเพื่อนที่จะต้องพากันเดินไปในทางที่ถูกไม่ใช่เหรอ เอ้ยเดี๋ยว ทำไมผมได้เสียงซ้อนวะ ฮัลโหล test ไม่มีเนาะ เมื่อกี้เหมือนผมน่าจะเปิดเครื่องสักเครื่องหนึ่งนะครับแล้วมันเปิดเสียงไว้แล้วผมได้ยินเสียงตัวเองแว่วๆตกใจเลยเมื่อกี้ <laughs> แล้วฉันเองก็เป็นคน เลือกเป็นเพื่อนกับเธอมาตลอดมา นะเป็นคนเลือกเพื่อนนะครับ แบบว่ายังคบต่ออะไรอย่างงี้เนาะรวมทั้งการมายังที่แห่งนี้ก็ฉันก็เป็นคนตอบตกลงมาเอง ตอบตลก มาเองโอเค โอเคไม่เป็นไรครับอันนี้ยืนยันได้ มาเพราะงั้นอย่างน้อยๆอย่าโทษเรื่องเหล่านี้ให้เป็นความผิดของเธอเลยนะ แต่ถึงอย่างนั้น ความจริงที่ว่ามาที่นี่ให้เธอต้องตัวอยู่ดีมันก็ไม่เปลี่ยนไปอยู่ดีสินะ ฉันรู้ เพราะงั้นถ้าอยากจะโทษตัวเองก็โทษแค่เรื่องความสับเพร่าในการเลือกสถานที่ที่นี่ก็พอ ฉันขอโทษนะเฟิร์นที่ฉันมันสับเพร่าเรื่องสถานที่ไม่ระวังจะทำให้เธอต้องมาตุย ฉันให้ไปให้งั้นเรากลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วนะ เธอยังโอเคจริงๆหรอกับคนอย่างฉันแน่นอนอยู่แล้วสิขอบคุณนะ กอดกันเลยแต่มึงเพิ่งเอามีดจิ้มกูอยู่เลยแล้วก็กลายเป็นวิญญาณไปด้วยกันเลยครับ น่ะเศร้าเลยครับน้ำตาไหล ฮะหายไปแล้ว ตกใจอะไรพวกเธอเป็นผีกันเหรอใช่เดี๋ยวนะนายเห็นพวกเธอเป็นยังไงเนี่ย ก็เหมือนกับปกติไอเดี๋ยวไอที่กูเล่นมาตั้งแต่เริ่มนี้ก็คือแบบ ท่อนไม้อะไรพูดได้ท่อนไม้อะไรพูดได้ครับคุณ ชื่ออะไรตัวละครเราวิทูอะถามวิทูเลยครับสวัสดีคุณนายนะครับ คือเข้าใจไหมว่า อันเนี้ยคุณผู้ชมที่เพิ่งมาดูทีหลังไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราจะ งงกับเนื้อเรื่องนะครับเดี๋ยวผม เอาไปลงบ้านแดงเพิ่มให้เป็นคลิปย้อนหลังเนาะ ไปนั่งอ่านได้เลยครับ เดี๋ยวจะฟังผมเสียงผมไพเราะก็ได้นะ มันมั่นกันไปละหยอกเล่นหยอกเล่น หยาบจัง ผมพูดอะไรหยาบคุณ รีพีทให้ผมได้ไหมอ่ะผมขอโทษอภัยจริงๆครับผมไม่ทันรู้เมื่อกี้ผมพูดอะไรหยาบนะครับ ไม่มีเนื้อนุ่มเหรอ อ๋อน่าจะเป็นมุกใช่ไหมหยาบเนื้อหยาบกับเนื้อนุ่มเนาะโอเคงงเลยกู <laughs> เอาว่างั้นเหรอเราเห็นไม่เหมือนกันสินะที่ฉันเห็นก็คือ คนนึงเหมือนโดนจามกลางหัวแยกโอ้โอเคผมไม่อ่านแล้วนะครับเดี๋ยวโดนแบนและอีกคนนึงเหมือนโดนจามจากบ่าทางซ้ายนะครับถึงท่อนตรงกลางโอเคครับ พูดเล่นใช่ไหมเนี่ย มันคือท่อนไม้จี้ไฟ โอเคงั้นเดี๋ยวผมลองเอาไปทบทวนและพิจารณาดูนะครับขอบคุณสำหรับ เขาเรียกว่าเป็นความรู้ใช่ไหมครับ นี่พูดเรื่องจริงเหรอเนี่ยก็บอกแต่เรื่องไงว่าไม่มีผู้ผีผู้หญิงคนไหนฟังเราอยู่โอ้ว้าว ก็ฉันไม่รู้เลยนี่ว่าอันไหนพูดจริงอันไหนพูดหลอกกันแน่เนี่ย โทษทีตอนยังไม่เจอนายฉันพยายามหนีผีผู้หญิงตลอดเลยแต่สุดท้ายก็โดนเจอแล้วก็ถูกถามคำถามนั่นไงแสดงว่าอีมินใช่ไหมที่ไล่ตาม ส่วนไอ้ที่เราเจอ ห้อยหัวนั่นใช่คนเดียวกันปะวะ สุดท้ายเลยประชดบอกไปว่าถ้าอยากเจอกันนะก็ตามมานี่โอเคสรุปก็มาจริงไม่น่าเลย ไม่เอาไม่ฟังกลัวกลัวกลัว แล้วกูไงต่อทีนี้ ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันแต่ผีบอกฉันมาว่าคอตะกอเขาซะนายคิดว่าไง น่าจะหมายถึงเจ้าเอเลี่ยนนั่นแหละหรือไม่ก็ คือผีที่เจอน่าจะเป็นผู้หญิงทั้งหมดใช่ไหมก็น่าจะใช่นะบางทีอาจจะหมายถึง บางทีนายอาจจะหล่อเกินจนเข้าใจเก่าโห เป็นไปไม่ได้หล่อเลยนะครับเนี่ยงั้นถ้าเราต้องคอตะกอเจ้าตัวนั้นจริงๆเราทำได้เหรอไม่ลองก็ไม่รู้สิยังไงก็ต้อง การตัวล่อก่อนนะสำหรับตอนนี้กูสินะกูมั่นใจ โอเคมันมาเป็นเอเลี่ยนแล้วครับ มันจำสแกร์ผมนะผมชินแล้วกลัวอะไรตัวละครวิทูครับตัวละครกลัวผีครับคุณ และคือมันเขาเรียกอะไรมันกลัวผีเกือบทุกอย่างเลยอะอะไรก็ตามที่เป็นผีมันกลัวหมดเลยครับ มาเนี่ยเราต้องวิ่งตามคุณบันนี่ไปนะ ผมจำชื่อเพื่อนผมไม่ได้อะ โอเค วิ่งเรื่อยๆเลยครับ มันไม่มีทางไปในอื่นเลยใช่ไหมเคงั้นวิ่งต่อเนี่ยเข้าห้องน้ำหญิงมาเอ้าปิดทำไมไม่เอาแบบนี้ดิ อย่างเงียบดิชิบหายละ มาแล้วนี่ไง เฮ้ยเกลียดจังเลยความสิ้นหวังที่ทำได้แค่ต้องยอมจำนน เฮ้ย มันจะงาบกูแล้วเฮ้ยเพื่อนกูออกมาช่วยทำอะไรอ่ะ อย่าเข้ามาจะตะโกนอะไรก่อนอ๋อโอเค เอาเลยครับ แองแม่งเลย ทำกันได้ลงคอยบ้า ไว้ค่อยคุยกันข้างนอกนายไปก่อนเลย มันทำอะไรอ่ะ ขอโทษนะแต่ต่อจากนี้ แต่ต่อให้พวกฉันเป็นฝ่ายที่ตุยสุดท้ายนายก็คงถูกจับไปทดลองต่ออยู่ดีเพราะงั้นการตุยตอนนี้เลยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับนายก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่รู้สึกเศร้าแปลกๆอย่างนี้ไม่รู้ มันจะฟื้นมาไหมวะ อ้าว ไอ้นี่ไม่ใช่พานโรงที่มันไล่เราหรอ นี่เราอยู่ในนั้นมานานแค่ไหนกันเนี่ยนี่ผีข้ามวันกันเลยทีเดียวแล้วเจ้านั่น ถ้าคุณดินทำไมแล้วนั่นแล้วสรุปเจ้าตัวนี้มาทำไมกันนะ อ้าว คืออะไรครับ ผมเซฟ2กันเลยผมไม่รู้มันคืออะไรครับ คุณหาของอยู่เหรอ อันนี้ถามจริงๆหรือกลัวเนี่ยก็ต้องคุณหาของดิ ไม่หมายถึงแบบคุณหาอะไรกล่องเก็บของของเพื่อนอ่ะก่อนเจ้าตัวจะเสียเจ้าตัวบอกว่าให้มา เป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้าที่มาเจ้าตัวเนี่ยแต่ว่าฉันอายไม่กล้ามาขุดต่อหน้านาย ก่อนเจ้าตัวจะเสียกันเหรอเดี๋ยวนะชื่อมันกับผีตัวที่2เลย ใช่ของปันปันน่ะคนเดียวกับที่เฟิร์นพูดถึงโอ้เอาอยู่ห้องเดียวกันเลยเนี่ย ไม่บังเอิญไปหน่อยเหรอนายเอาอะไรที่มั่นใจเป็นคนเดียวกันไม่บังเอิญหรอกที่ฉัน มาที่นี่ในวันนี้เพราะฉันเป็นเพื่อนกับปันที่มาเอาของที่ปันอยากให้ฉันส่วนที่พวกเขาตุยไปที่นี่ก็เพราะฉันเองฉันเป็นคนที่ปันมาปรึกษาเรื่องสถานที่ โอ้ โทษทีที่พูดไปแบบนั้นแค่ดีใจที่พวกเขาไม่ได้โกรธปันนะเจ้าตัว ไม่ควรจะต้องมารับผิดชอบด้วยดิ สรุปคือทั้งสองคนนั้นเป็นเพื่อนกับปันซึ่งก็แปลว่าอายุสองคนนั้นจริงๆก็เท่ากับเราส่วน ที่ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่ก็เพราะว่าตุยในตอนนั้นอ๋อโอเคครับเข้าใจบรรลุแล้วครับ ก็ว่าอยู่นะครับว่าคิดว่าจบม.ปลายกันแล้ว คิดไปคิดมาก็มีแค่ฉันอดีตที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับที่นี่เลย พูดอะไรของนายนายก็ตุยที่นี่ อ้าวแค่นั้นก็เกี่ยวมากพอแล้ว ฮะเชื่อก็แย่แล้วฮ่าฮ่างั้นเรากลับกันเลยไหม เออฉันเก็บไดอารี่หลานชายของลุงพานลงมาด้วย ค่อยอ่านตอนกลับถึงที่พักแล้วกัน ไปก็ดูทรงแล้วน่าจะ ใกล้จะจบแล้วไหมนี่ครับจบแล้วแหละ Trick Bunny Trick Bunny Pixel Art นี่ครับ โอเค ผมต้องเอาไปรวมกับไลฟ์ที่แล้วว่ะ part เนี้ยไลฟ์เนี้ย ครับ Character Animation Game ไปใส่เลยนะเริ่ม music ถือว่าเกมดีครับ เกมที่ลื่นครับ Thank you for โอเคครับ Thank you for experience เหมือนกันครับผม ทำไมวนมา เดี๋ยวนะนี่เรากลับมาที่เดิมได้ไงเนี่ย นี่วิทู ว่า จริงๆที่เราวนอยู่ที่เดิมแบบนี้คือว่าฉัน เมื่อกี้ฉันเอามือล้วงกระเป๋ากางเกงแล้วพบว่า มีแต่ความว่างเปล่าแล้ว กุญแจรถหายน่าจะตกอยู่ในอาคารเข้าไปช่วยกันหาหน่อยดิ อ้าวจบมาอย่างนี้เลยครับอุ้ยแล้วฉากหลังมันสว่างด้วยมา หนังสือไดอารี่อ่านเลยครับผมอยากอ่านเหลือเกิน มา คุณลุงต้องไปทำงานลับๆที่สำคัญมากผมห้ามบอกใครเด็ดขาดนั่นคือสิ่งที่ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกผมก่อนคุณลุงไปคุณลุงบอกว่าเขาอยากให้ผมได้เข้าเรียนได้เล่นสนุกกับเพื่อนๆได้มีความสุขและชีวิตในแบบที่เด็กๆควรจะได้รับ ทำไมคุณลุงไม่ถามผมบ้างล่ะว่าผมต้องการอะไรผมไม่อยากให้คุณลุงไปเลยเวลาเรียนผมก็ได้เรียนกับคนอื่นนอกจากเหนือจะเป็นภารโรงตามปกติแล้ว ไม่ก็ไม่มีใครยอมรับผมเป็นเพื่อนกับภารโรงอย่างผมเลย แต่ผมไม่สนถ้าการที่ผมเป็นภารโรงทำให้พวกเขาไม่อยากเป็นเพื่อนกับผมผมก็ยอมรับมันเป็นภารโรงแล้วมันผิดตรงไหนโรงเรียนนี้กำลังจะปิดตัวลงแล้วลุงผมล่ะเขายังไม่กลับมาเลยเขาอยู่ไหน เขาไม่เคยกลับมาเลยหรือว่าเขาจะทิ้งผมไปแล้ว ผมไม่กล้าออกไปข้างนอกยังไงทุกคนก็มองผมด้วยสายตาอันเหยียดหยามอยู่แล้วโรงเรียนถูกปิดไม่มีใครมาเรียนที่นี่อีกแล้ว แต่มีกลุ่มคนใส่ชุดแปลกๆมาดัดแปลงอาคารแทน ถึงแม้ว่าโรงเรียนจะถูกทิ้งร้างแต่ผมก็ยังเลือกที่จะอยู่ที่นี่ ผมไม่มีที่อื่นให้ไปแล้วแต่นั่นไม่สำคัญคนพวกนั้นผมมั่นใจมันว่ามันที่นี่ นั่นมันตัวอะไรกันมันตัวใหญ่มากและมีปากยาวกลายมาถึงกลางหัว ไม่หมดแค่นั้นยังมีเหล่านักเรียนที่เหมือนถูกจับมาไว้ที่นี่อีก ใช่อีมิ้นกับอีเฟิร์นไหม <laughs> นั่นแหละคือคำถามผมมั่นใจว่าพวกเขาไม่ได้มาคอตกเหมือนปกติแน่แต่พวกเขาดูหวาดกลัวและอยากจะออกไปจากที่นี่พวกเขาสั่งให้ผม คอตกปีศาจบ้านนั่นนะครับผมไม่ชอบเลยที่ต้องมาถูกสั่งอะไรแบบนี้ ไม่อยากเชื่อเลยผมจะทำสำเร็จ แต่ เธอพวกนั้นก็ยังมีท่าทีไม่สบอารมณ์เหมือนเดิมและผมก็ทนที่จะอดฟังความดูถูกเหล่านั้นไม่ได้ไหวอีกแล้วต้องขอยอมรับพวกเธอทำให้ปัญหาเรื่องนี้ขาดแคลนของผมหมดไปได้สักพักเลยนั่นมัน ลูกเจ้าของตัวใหญ่หรือเปล่านะ แต่มันดูอ่อนแอและไม่น่าจะทำร้ายผมนะผมว่าเขาน่าจะเป็นเพื่อนกับผมได้ หมดแค่นี้เหรอยังมีเรื่องที่ไม่เข้าใจอยู่เลยอ่ะ นี่ไงโอ้มันมีบทต่อเว้ย นี่ช่วยกันหากุญแจก่อนสิจะอ่านก็ค่อยไปอ่านตอนที่พัก โทษทีพอดีมีเรื่องที่อยากรู้น่ะ คือถ้าไม่ได้ต่อก็ช่วยหา ช่วยหาดีๆได้ไหม งั้นลองถามมาเพื่อตอบให้ได้มาโทษทีแต่ นี่ก็ไม่รู้จะถามอะไรเหมือนกันแค่รู้สึกเหมือนมีอะไรคาใจเฉยๆงั้นเดี๋ยวเล่าเท่าที่ฉันรู้ให้แล้วกันแบบสั้นๆที่นี่มีการทดลองนะครับเป็นการทดลองของกลุ่มนักวิทยาศาสตร์บางอย่างแต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นไปอย่างใจ พวกมันจึงทำให้ ให้ความสำคัญกับห้องนั้นน้อยลง จนมีการเปลี่ยนถ่ายคนคุมโปรเจกต์นะครับหลังจากนี้จะเป็นเรื่องที่ฉันไม่ได้เล่าก่อนหน้านี้แล้วคนคุมโปรเจกต์คนใหม่ค่อนข้างแปลก มันไม่สนใจอะไรนอกจากความสนุกมันจำลองเหตุการณ์และสถานที่ให้เหมือนกับเกมแนวสยองขวัญจับเด็กมาขังไว้ในอาคารตัวทดลองแล้วเฝ้าดูทุกอย่างอย่างกับบันเทิงเรื่องราวโอ้โหพวกโรคจิตนี่เองครับ พอมันเบื่อก็เลย ที่จะทิ้งที่นี่ไป โอ้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันเนี่ย แล้วผลลัพธ์ที่ต้องการจริงๆคือผลลัพธ์แบบไหนกันนะเหมือนพวกมันอยากจะให้มนุษย์อยู่อย่างไร้ซึ่งกฎเกณฑ์เพื่อ อนาคตที่ก้าวหน้าอย่างไม่สิ้นสุดอะไรทำนองนั้นแต่ที่น่าสนใจและน่าเสียดายกับเจ้าตัวที่เจอข้อมูลมันมีน้อยมากๆมันเหมือนผลพลอยได้จากการทดลองนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดไว้ แต่เพราะการเปลี่ยนถ่ายคนคุมโปรเจกต์นะฮะทำให้ไม่มีการเก็บข้อมูลอะไรเลย งั้นเหรอโอเคอันนี้เพื่ออยากอ่านเดี๋ยวฉันจะไปหากุญแจต่อแล้ว พฤติกรรมเจ้าขวานนั่นมันเหมือนกับเด็กที่ไม่ได้รับการเลี้ยงดูเลย แต่จากอาหารทดลองบอกว่าสปิริตหลังจากที่ได้ร่างหลักที่มีสติปัญญาที่ดีแต่ทำไมเจ้านั่นกลับ ไอ้หนูนั่นเป็นคอตกตั้งแต่ ก่อนที่จะถูกเจ้าปรสิตนั่นควบคุมอีกหรอที่หลังเจ้านั่นยึดร่างหลักมาได้แล้ว แต่ยังเลือกที่จะทำแบบนั้นอยู่ อาจจะเป็นเพียงพฤติกรรมเลียนแบบหรือเปล่านะ แต่ถ้าจำไม่ผิด จะไม่มีเนื้อหาที่ส่งตัวทดลองเพิ่มเข้ามานี่ ลุง พานโลงน่าจะเป็น เขาเรียกเป็นเดียวใช่ไหมหรือจะเป็นลูกของปรสิตที่ยีนและพานโลงเป็นได้ที่มาจากอุกกาบาตอาจจะเป็นพวกตัวผู้ใหญ่ เกิดและอยู่เพียงลำพังยึดร่างมนุษย์ตามสัญชาตญาณใช้ชีวิตตามที่ร่างกายเคยทำเหมือนเด็กที่ถูกทอดทิ้ง เจ้าตัวได้รู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าความสุขหรือเปล่านะ กับช่วงเวลาที่ผ่านมา นี่ฉันเพิ่งฆาตกรเด็ก ที่ไม่แม้แต่จะได้ยิ้มหรือหัวเราะสักครั้งเดียวไปแล้วเหรอเนี่ย น่าจะไม่ถึงตัวเอเลี่ยนนะครับ แต่จะปล่อยให้มัน ฆ่าวิทูไปก็ไม่ได้นะครับถึงจะรู้อย่างนั้นก็ยังรู้สึกแย่อยู่ดี นี่ฉันลืมไปได้ยังไงเนี่ยมันมีเรื่องราวสำคัญมากที่นายต้องรู้นะเรื่องอะไร มันมีกำแพงที่มองไม่เห็นกักขังพวกเราอยู่ไว้ในนี้ แต่พวกเราก็เพิ่งออกไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ เออว่ะเออนะเออนะ กำแพงนั่นคงขังได้แค่ผีแหละ อย่างพวกเรื่องเล่าที่จะผีออกไปไหนไม่ได้ไงอ๋อ งานที่เจ้านั่นออกไปไม่ได้ก็ไม่ได้ไปติดกำแพงนะสิโอเคงั้นทำไมอ่ะคงมีหลายเหตุผลแหละแต่หนึ่งในเหตุผลที่คงจะเป็นคือโรคผิวเผือกด้วยแหละอ๋อกลัวแสงใช่ไหม น่าจะเป็นพวกโรคแบบ โดนแดดไม่ค่อยได้ครับ เจ้านั่นเป็นโรคผิวเผือกงั้นเหรอในไดอารี่ไม่เห็นมีเขียนไว้เลยและนายก็รู้เยอะเหมือนกันนะก่อนหน้านี้นายไม่เล่าอะไรแบบนี้ให้ฟังเลยต่อจากสีของผมและผิวหนังยังไงล่ะถ้าออกไปข้างนอกโดนแดดสักครั้งก็คงกลัวจนไม่กล้าออกไปอีกเลยก็ได้ส่วนที่ไดอารี่ไม่มีเขียนไว้ก็ต้องถามเจ้าตัวนู่นฉันไม่รู้แต่ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเพราะว่ามันก็เป็นแค่เรื่องที่ฉันได้ยินมาว่าโรคผิวเผือกจะทำให้คนคนนั้นน่ะเกิดอาการแพ้ผิวเวลาโดนแดดแต่มันก็คงมีรายละเอียดของมันเพิ่มเติมนั่นแหละข้อมูลที่ได้มามันเยอะทั้งจากแหล่งที่น่าเชื่อถือและไม่น่าเชื่อถือ และหลังจากการคาดการณ์มั่วซั่วของฉันอีก ถ้าต้องการให้บอกทุกเรื่องที่รู้มาคือการคาดการณ์ที่น่าจะถูกต้องอยู่ตลอดก็คงไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันกันพอดี